เพลงนี้แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราแล้วก็ member ทั้งสองคนที่จบการศึกษาในวันนี้ด้วยนะคะ ขอดูแท่งไฟขอดูแฟลชหน่อยได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ
ทุกๆช่วงเวลาของเรา ที่ได้เจอกันช่างสดใส มีความรู้สึกมากมาย ที่ได้รับจากทุกๆคน ความรักที่มีให้กัน ไม่เคยลืมจากหัวใจ จะเก็บทุกความรู้สึกไว้ เป็นกำลังใจให้คิดถึงกัน ขอบคุณนะที่คิดถึงกัน อยู่เคียงข้างไม่ทิ้งกันไป อยากขอบคุณทุกความห่วงใย ที่ดูแลกันเสมอ ขอบคุณนะที่มีให้กัน คอยปลอบฉันในวันที่ต้องเสียใจ โอบกอดฉันไว้ ให้ก้าวต่อไป พร้อมๆกัน ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ แม้จะหกล้มอีกสักเท่าไร จะขอก้าวต่อไป ด้วยแรงกำลังใจ ที่ทุกคนนั้นมีให้กัน
ก็อยากจะขอบคุณทุกๆคนที่มาร่วมฉลองหกปีกันในวันนี้ แล้วก็มาส่งพี่จ๋ากับน้องแสงเหนือกันด้วยนะคะ ขอดูไฟสวยๆหน่อยได้ไหมคะ
ขอบคุณนะที่คิดถึงกัน อยู่เคียงข้างไม่ทิ้งกันไป อยากขอบคุณทุกความห่วงใย ที่ดูแลกันเสมอ ขอบคุณนะที่มีให้กัน คอยปลอบฉันในวันที่ต้องเสียใจ โอบกอดฉันไว้ ให้ก้าวต่อไป พร้อมๆกัน ขอบคุณนะที่คิดถึงกัน อยู่เคียงข้างไม่ทิ้งกันไป และขอบคุณทุกความห่วงใย ที่ดูแลกันเสมอ ขอบคุณรักที่มีให้กัน คอยปลอบฉันในวันที่ต้องเสียใจ โอบกอดฉันไว้ ให้ก้าวต่อไป กับทุกทุกคน ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ จะดีร้ายแค่ไหนก็ไม่กลัว เพราะฉันมีเธอ ที่อยู่ข้างกัน ตลอดไป
ว้าว
ค่ะ
อู้ ซึ้งมาก
ค่ะก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่มาในวันนี้นะคะ พวกเราก็ตั้งใจเต็มที่มากๆ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็สนุก ไปกับพวกเรานะคะ
เย้แล้วก็ขอฝากทิ้งท้ายนะคะเผื่อใครที่ยังไม่รู้จักพวกเรา แล้วก็อยากจะติดตามพวกเรานะคะ ก็ฝากผลงานของพวกเราทุกช่องทางเลยนะคะ แล้วก็ฝาก member ทุกคนด้วยนะคะ หนูเชื่อว่าทุกคนจะสามารถทำตามความฝันได้ถ้าเกิดว่าทุกคน support แล้วก็สนับสนุนพวกเราต่อไปนะคะ
เย
เย้
้
เพราะฉะนั้นแล้วเราเศร้าไปแล้วใช่ไหม
ใช่
เราจะไปจบโชว์แบบจุกๆเลย
ว้าว
สี่เพลงรวด
มันยังเหนื่อยไม่พอไงวันเนี้ยหนูหนูยังเหนื่อยไม่พออีกเหรอคะ
ซึ่ง อ๋อ ซึ่ง
ยังเหนื่อยไม่พอค่ะ อ๋อ
ซึ่งเราจะให้แสงเหนือส่งเข้าเพลงแบบเวอร์ชันแสงเหนือเป็นครั้งสุดท้ายให้พวกเราหน่อยค่ะ
ทุกคนคะหนูฝืนใจมาก ผมรู้ว่าผมจะออก แต่ขอเสียงให้